โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่อง
เฮ้ยกูเตรียมอาหารกัน
MoskungDV วันนี้อยู่กับเดอะเวฟคนเดิมนะฮะ
เอาอาหารกัน
โอเควันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Hardcore Mode กันต่อ
เด็กมา
ไอ้เชี่ยเก็บอันนี้มา
ไม่เยอะแล้วมา
เออเจ็ดว่ะมีน้ำมึงเฮ้ยเจอม้าแล้วเวฟเดี๋ยวเดี๋ยวม้าเราตัวมึงเอาอานมาด้วย ขากลับขับม้ากลับ ตอนนี้หาปล้นของอยู่
อากูไหม
โคตรแหลกเลยตอนนี้
อา
ที่เจออันนี้ด้วยเฮ้ยโคตรดีเลยเจอที่ปรุงยา ปล้นมา
เอ้ยกูมีเกาะทองให้อะให้ม้าด้วย
หมู่บ้านนี้ไม่ต้องสนใจเราปล้น
เฮ้ยเอาเอาไอ้มันฝรั่งมาเผื่อกูด้วย
ไม่มีว่ะตัวไหนเร็ววะ ตัวนี้กับตัวนี้
มาว่ากูไปหามึงเรียกทีพีดิ
ไอ้เชี่ยแล้วมึงจะรู้ทางกลับเหรอ
กูจดมาแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บจับม้าอยู่ เอาม้าดำเลย
เร็วเร็วดิ
เห็นไหมเนี่ยอะไรอ่ะ
ทีพีเลย
มึงเห็นไหมเนี่ย
อัดยังไง
อัดอยู่อัดอยู่
เอาโอเค
ไอ้ยรักแล้ว
เร็วเลยทีพีเลย
มีเกาะม้ามีเกาะมีเกาะม้าทองด้วยมีปะเจ้าเอ้ยมึงมีเปล่ามีเปล่า
มีมีครับตัวที เร็วเร็วเร็วเลย แม้ว่าความเจ็บเอ้ย ไหนวะไหนม้ามึงเลยวะที่มึงเอาม้าตัวสีสีดำมา
เออ
เออจ่อวะม้าดำ
ไป ออกนอก ไม่มีเชือกมั้งมีเชือกไหม
มี
เฮ้ยมีอันเดี๋ยวได้เอาของมาแลก
เฮ้ย
โง่แล้วโง่แล้ว เชือกเราออกไงเนี่ย
มึงก็กดแช่กดโดดแช่อะเฮ้ยได้เลยเว้ย
มึงดูดิมึงดูดิเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์
มันออกให้มึงไหม
ใส่ใส่อาร์มเท้าก่อนโอเค ดูดู
ได้ละ
เดี๋ยวติดติด
<laughs>
เฮ้ยใช่ไหม
ไงเว็บมีประตูประตูประตูหอรบ
นี่ได้ ไหนมีอะไรบ้างวะ เฮ้ยกูกูดูเผื่อมีเตาเผาอาหาร
โตครับ
โอ้บ้านหลังตั้งใหญ่มีอะไรบ้างเนี่ยถามจริง
เฮ้ยมีสมุดด้วย
เก็บมาเก็บมาวะเออโอ้ยซัด อะไรวะ
ไอหมู่บ้านที่เราไปเจออะนั่นหมู่บ้านนั้นอะหาย เอ็น พี ซี หายเรียบเลย ไอเว็บม้าตัวไหนเนี่ยมึงใส่เกาะม้าทองทำไมนี่
ก็กูใส่อีก
ไอเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มาปล้นมา
ข้ามหมูหมดบ้านเลย คอก อาหาร โอเค
เว็บตรงนี้เห็นหลักฐานไหม
อะไร ฮะ เออ
ค่ายของ
มาวัว
ข้างล่างข้างล่าง ตรงไหนวะเมื่อกี้นี่นี่นี่
เอา โอ้ยยังเดินไปนู่นเลย
เห็นมันลงมาข้างล่างโชคดีอะ อ้อมมาตรงนี้เป็นน้ำ
ถูกตัววะเนี่ยมอส
โอ้ไอ้เชี่ยมึงดูดิ
เออนะ เออว่ะ กูขี่ม้ามึงได้ไหม เอามอสเอาเอากูเลยมอส มึงอยู่ไหนเนี่ยมอส
มึงอยู่ไหนเนี่ยเว็บ
กูอยู่ตรงแม่น้ำเนี่ย ไอ้ตรงไอ้ตรง น้ำตกตรงกลางหมู่บ้าน
อยู่ตรงที่มึงที่มึงขับม้า เนี่ย
ตรงไหนวะตรงที่มึงขับมาอ๋อนี่ไงเจอแล้วอ่ะ
โง่เลย
เจอเอาปะกลับบ้านปะ
เอาเลยเนี่ย
อะไร
ไอ้เชี่ยเนี่ยมึงไม่ปล้นเหรอ
เอาเอาปะล่ะ
เออเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวกู
ตรงนี้ตรงนี้มันมีน้ำ
เดี๋ยวนะกูเอาเชือกรัดม้ากู
เฮ้ยเอาเชือกไว้มึงมีเชือกกี่อัน
มีสองมีสอง
เออมาหนึ่งไหมมาหนึ่งดิ
เฮ้ย
แลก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 กัน แลกกับอะไรวะ
แล้วอีกแล้ว โหเหี้ยซุปมึงเต็มเลยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แลกกับเชือกดูนะ
มันหลังว่ามันหลังว่า
ฮะ
มันหลังว่าเอา
เอาดิมาฝรั่งอ่ะ
โอเคโอเคมามา เร็วดิ ไม่กี่อันอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเช็คของกันเอ้ยกูเห็นสิบสองอันยี่นี่จะโอ
เชี่ยแม่งเอ้้ย อ่ะเอาไป
เออเออเอาดิเช็คของกันสิบสองเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งนี่แม่งหลอกไม่ได้จริงๆ เออมา
โอเคโอเคได้ได้
เร็วดิเชี่ยแม่ง
อ่าโอเคโอเคเอาแถมเมล็ดข้าวให้เอาไปปลูกไว้มึงเนี่ย เอา
เร็วดิ เออสวย
เอาปลูกไว้เร็วมาปะ
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเอารัด
เชือกตรงนั้นน่ะ
เนี่ยมึงเอารัดไว้ข้างกูเนี่ย ตรงรั้วเนี่ย เออ
เออลากมาทางนี้
มึงจะเอารัดฝั่งนึง เอาปะ
ปะปะ
มันแหลกๆกันไม่รู้
ดักมันวะ เพราะอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะกูมาตรงนี้กูแหลก
ลองปรับก่อน
เออการมองว่ะ
เดี๋ยวลองปรับดิลองปรับดิเดี๋ยวแบบสู้ไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวตายไม่ได้นะเว้ย
เออว่ะ เอาเชือกกดเนาะมันหมุน
hard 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 hard
ปรับเหลือหกพอแล้ว
ฮอสฮอสฮอสไอเชี่ยแม่งไม่ไม่ช่วยอะไรเลย
เฮ้ยช่วยว่ะเฮ้ยมอสกูกูหายแหลกเลยว่ะแหลกเอ้ยแหลกว่ะ
แสดงว่า แสดงแสดงว่าอยู่หมู่บ้านแล้วแม่งแบบแลแหลก
เฮ้ยมอสมึงดูกูไม่แหลกเลยอะ
เอฟ พี เอส เท่าไหร่วะเนี่ย เอฟ พี เอส สิบสองไอ้เชี่ยเอฟ
มอสมึงดูกูไม่แหลกเลยอะ
พี เอสตกวูบเลย เอฟ พี เอส มึงเท่าไหร่
มึงดูกูไม่แหลกเลย
เอฟ พี เอส มึงเท่าไหร่
ดูตรงไหนอะ
โอ้ยเชี่ยยี่สิบแปด ถ้า เอฟ พี เอสยิ่งต่ำยิ่งแหลก
อ๋อ ดู ดูตรงนี้นี่เอ้ยสามห้าว่ะมอส
ถ้า เอฟ พี เอส ยิ่งสูงยิ่งไม่แหลก เฮ้ยมีตัวค้าปล้นสะดม
สามสิบว่ะ โทษครับมึงเนี่ยเอา ไม่มีโจรสักตัวเลยวะเอ้ยมีอุ้ยมอสมอสออกมาเต็มเลยมอส
เอาเหี้ย นายไอ้เชี่ย
กูมีนูกูมีนู
มันตามมันตามไม่เลิกนะเว้ยตัวเชี่ยนะมึงระวังให้มันมึงระวังให้ดีเลย
กูมีนูกูมีนู ไอ้นี่กูเปิดตัวฝั่งนู้น
โอ้โหเฮ้ยไอ้เวฟอย่าอย่าฆ่าไอ้ตัวที่มันมีธงนะ ถ้าฆ่าปุ๊บมึงรีบออกมึงมึงลากมันออกจากหมู่บ้านเลยถ้ามึงจะฆ่ามันอะ เพราะอะไรรู้ไหม
เนาะ
มันจะเรียกพวกออกมาเต็มเลยถ้ามึงฆ่ามันตรงหมู่บ้าน มามันขึ้นมา
นี่ไงยิงมาดิ
เออ
เอามากูยิงอยู่
เชี่ยแม่ง
กูยิงอยู่วะ
ต้องฆ่าในหมู่บ้านจริงเหรอไม่งั้นมันมันมันเรียกพวกอะเนี่ย
เอาเรียบร้อยกูยิงตาย
สถานะ ออกออกจากหมู่บ้านออกจากหมู่บ้านเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเออเออเออ กลัวแล้วหมู่บ้านนี้เลยก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ไอเวฟมันจะเรียกพวกมาเต็มเลยอย่า อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
มึงก็มาดิมอสเฮ้ยมึงก็มาดิมอส
เดี๋ยวของแบ่งเดี๋ยวของแบ่ง
มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
เอาดิเอาดิเปิดดิเปิดดิ
ก็มาดิก็มาดิ
ข้างบนอีกตัวหนึ่ง
ลูกนูลูกนูกูเก็บลูกนูเฮ้ยกูได้ธงมาว่ะ
ข้างบน ข้างบนอีกตัวนึง
ธงมาแต่งบ้านเนี่ยเฮ้ยลูกธนูลูกธนูเก็บเก็บ ข้างบนน่ะ
ข้างบนเหลือตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูกูยิงธนูได้กูยิงธนูได้ นี่ไงสองเม็ดพอ ไอเว็บแม่งแม่นว่ะ โอ้เวลค่อยมอสเลยว่ะ
เบอร์สิบแปดอ่ะมียาป่ะ
มึงเวลอะไร
เบอร์สิบแปดมีปัญญาป่ะ
เออ
นี่ไงเปิดของเข้าแล้ว
เช็คกินไม่ได้นะ
งงเหรอยามึงอ่ะวะเออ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 ไอ้เชี่ยยังเหลืออีกเหรอวะ
กูกำลังขุดเข้าเว้ย
ไหนวะ ของพี่อ่ะนะเป็นของพี่น้องมึงไม่ได้หรอกของอ่ะ ไหนวะไอ้เชี่ยไม่มีกล่องเลย แสดงว่าอยู่ชั้นบน
ที่กูขุดไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยเหลือตัวหนึ่ง ตัวเหรอตัวเหรอตัวเหรอ ตัวเหรอ
เฮ้ย
เอา อี พี ไหมพี่ได้น้อง ยังไงเจอกล่องแล้วหมดแล้วกล่องมันต้องเป็นของพี่ไอ้ลูกขนูงาไปเลย
เอามอสมีแล้ว เอ้ยเอ้ยกูขอลูกนูขอลูกนูมึงเอามาดิควาย
ไอ้ลูกขนูแลกแครอทว้าวกา ไอ้ลูกขนูแลกแครอท
แครอทไม่มีว่ะ
เล่นไม่ใช่ลูกขนูแลกมันเนาะอ๋อ
เออเออมอสมอสมอสใครยิงกูเฮ้ยมีอีกตัวนึง
หมดแล้วมึงระวังไอ้เชี่ยมันหมดเลยมึงดูด้วย
เวงกูเก็บมาหนึ่ง
มีข้าวด้วยป่ะเอาป่ะ
ว่าไม่ว่าไม่
เอามึงอยากได้อะไรมึงมามึงเอาเอาแล้วกันไอ้ของที่เหลือนะ ตายแล้วไอ้เชี่ย
นี่ไง
โง่เลย เอ้ยมีธงด้วย
ไม่ว่ากูยิงมึงอ้าวตายตายกูบอกเลยตาย
ปล้นกัน เออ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 
โง่อีกที
เชี่ยของเต็มตัวแล้ว ซีทิ้งแล้วกัน
เอาของก่อน
ไอเวฟจะมืดแล้วชิบหายแล้ว เราตีฝ่าของเราพวกมันออกไปไม่มีเตียงสักอัน
แล้วก็นอนที่นี่ดิ หมู่บ้านหนึ่งควาย
นั่นแหละมันไม่มีเตียงเลย
ใช่
ใช่
ไหนวะกล่อง
มีฟักทองอยู่ชั้นบนสุด ชั้นบนสุด
ชั้นบนสุกเลย ที่บันไดมันเยอะอย่างวะ
เยอะดิ
ไหนกล่องไอ้เหี้ยใครทุบทิ้งวะเนี่ย
ทุกสิ่งนะที่เหลือมึงเอาอะไรก็เอาเลยไปไปรีบนอนรีบนอน
มึงอยู่ไหนนะ
มึงล่าง
มึงมีเตียงไหนไฟ
ลงมาแล้วโอ้โหเชี่ยงเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอวะ อีกตัวหนึ่งเหรอมึงอ่ะเฮ้ยเว็บมึงเข้าหมู่บ้านไม่ได้ลืม เออไอ้เชี่ยเกมรี เอ่อหาไปเจอกันฝั่งนี้
กลัวธงอ่ะ
มาเจอกันฝั่งนี้เจอกันฝั่งนี้ ไอ้เชี่ยมืดจังวะเดี๋ยวต้องเพิ่มแสงโทรศัพท์แล้ว เฮ้ยมันมืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยต้องปักท็อตก่อน
เอามือพีชีพโดดลงน้ำมอส
ไอ้เว็บยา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 
ไปแล้วมอส เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีพีมา
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมอสหลังมอส
เฮ้ยไอ้ creeper กิปตู
โลกมึงก็มีไอ้
<laughs>
ข่วย
บอกว่าหาทางกลับบ้านเดี๋ยวเพิ่มแสงโทรศัพท์ก่อน
กลัวธงกลัวธง ธงตกแต่งเลย
ไอ้เชี่ยฝนตกด้วยชิบหายแล้วเฮ้ยขโมยดิน
ดินไม่เอาแน่
ดูมานี่ไปแม่งงี้แหละ
เฮ้ยเข้าหมู่บ้าน
นั่นไงมึงเข้าหมู่บ้านทำเชี่ยอะไรไอ้ห่าเอ
ก็หมากูอยู่นู้น้
ย
หายมอสโอ้หนีแล้ว
ชิบหายแล้วหนีเลย
หนีหนีมอสมามอส
ทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าเราหนีอ่ะ
ทำไม มาตามเราไง
มันก็อยู่ของมันอยู่อย่างเงี้ยแหละถ้าเราเข้าหมู่บ้านมันก็จะตามเราอยู่อย่างเงี้ยแหละถ้าเราไปหมู่บ้านนู้นมันก็ตามเราอยู่อย่างเงี้ยแหละจนกว่าเราจะฆ่าบอสหมด เพราะมึงคนเดียว
มากลับบ้านมามามากูมากู เดี๋ยวกลับบ้าน ที่เท่าไหร่นะสองร้อยเท่าไหร่วะ สองสี่เจ็ด เอานี้อย่างนี้เอาเลย เพิ่มแสงโทรศัพท์ก่อน
ไอชิบหายแล้ว creeper ไอเว็บ creeper พ่อมึงตายไอเชี่ยชิบหายแล้วเว็บเว็บออกไม่ได้เว็บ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 ออกไม่ได้
ข้างหลังกูอ่ะ เอาแล้วแต่มึงอ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่มีนูกูมีนู
เชี่ยเชี่ยไอเว็บเว็บเว็บ ชิบหายแล้วออกไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย อู้เกือบตาย
เนี่ย เกือบไม่หาย
หากลับบ้านด่ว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 นเว็บจะตายเชี่ยมึงดึงมาพ่อมึงอะ
ไปเลยมอสเรา ที่มันมาฝั่งนี้มอสทางกลับบ้านมันมาทางกลับบ้าน อ้อมอสอ้อมมาทางนี้มอส
เชี่ยเว็บอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะ
อ้อมมาทางนี้มอส
ไอเชี่ยม้าโดนยิงม้าจะตายอีกโอ้
โอ้มึงนี่ลำบากจริงๆว่ามึงเนี่ย
พวกมึงคนเดียวอ่ะไอเชี่ยเข้าหมู่บ้านนะพ่อมึงอ่ะ
ก็หมากูอยู่นี่ไปมอสกลับทางนี้กลับทางนี้
เชี่ยเชี่ยทางไหนเนี่ยไอเชี่ยโคตรมืดเลย ไอเชี่ยเดี๋ยวมืดจังวะ
เฮ้ย
ชิบหายแล้วม้าจะตาย อ๋อ
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ชิบหาย <laughs> ไอเว็บม้าตก
ไม่รู้แล้วไปแล้วมอส
ไอเชี่ยเราโทรศัพท์โคตรมืดเลย
มึงทิ้งม้าเลยม้า ม้ากับชีวิตอะมึงเลือกอะไรอะปรับแสงโทรศัพท์ดีไฟเอ้ย
เลือกหมาเว้ย
มาชีวิตเนี่ยไปเลยมอสกูอยู่นะมอสกูรอดแล้วนะมอส
หมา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 เออเออชิบหายแล้วเอ้ยชิบหายแล้ว
กูรอดแล้วเว้ย
ไอเว็บ
โอ้ยเชื่อก็ได้
ฮอตก็หมดอีกชิบหายแล้วแม่งมองอะไรไม่เห็นเลย
กำลังไปกำลังไป
เลือดเต็มอยู่อะตอนเนี้ยอยู่ในสภาพเลือดเต็มอยู่
เอ้ย เสียงอะไรวะ
มันก็เรียกพวกไง มันจะมีสาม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 เจ็ด ไอเชี่ยม้าตายแล้ว
เอากูมาวะ
มันไม่ใช่อะไรเว้ยเว็บอ่านไอ้ห่ามึงยังไม่ได้สนได้ไง
ติดติด
ไอเชี่ยเราม้าหายไปไหนเนี่ย โหยเชี่ยซอมบี้นี่ไงเจอละเจอละเจอม้าละ บอสเราสอง
เอากูมามอสกูกลับมาช่วยแล้วมอส กูกลับมาที่หมู่บ้านแล้วมอส
มึงอยู่ไหนอะไปไปกลับกลับกลับ
นี่ ตามมาตามมา
ไหน
วิ่งยาววิ่งยาว พยายามซิกแซกหลบต้นไม้ด้วย
ม้าก็ตายด้วยเนี่ย เออนั่นไงจนได้เอื้อ creeper ระเบิดอีกอืมเออเออจะตายก็ตายก็ตายพ่อมึง
มันขี่ม้าด้วยกันได้วะ วิ่งวิ่งวิ่งไอ้หมอเอ้ย
ไอ้เชี่ย creeper ระเบิดไอ้ห่า
มีไก่มีวะไอ้เหี้ย
เชี่ย monster เต็มเลยเดี๋ยวมึงกลับบ้านไปก่อนมึงกลับบ้านไปก่อน
ทำไมจะทีพี
เออ
เฮ้ยได้ได้
ไม่สนอ่านแม่งแล้ว
มึงมึงหลบในบ้านหลบตรงไหนกันก็ได้ไปมึง วิ่งหนีจากหมู่บ้านไปทางไหนกันก็ได้ อีกสองร้อยอีกสองร้อยบล็อกอีกสองร้อยบล็อก
เออมันตาม เออมันตาม
อีกสองร้อยบล็อกกูถึงบ้านมั้ง มึงรอตัวเองกันมอสเอาวะ
เออค้าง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  อ้าว
หมอแม่ไม่โหลด หมอแม่ไม่โหลดมอส
เอาไอ้เชี่ยแอปหยุดทำงานพ่อมึงเออมึงหยุด
แอปอะไร เอ้า
Minecraft หยุดทำงาน
ตายไหมเนี่ยมอสตอนมืดอยู่ด้วย
ชิบหายแล้วมืดอยู่ด้วย
กูได้สร้างแบบใหม่เนี่ยดูทรงเนี่ย
จะสิ้นสุดภายใน อี พี ที่สามเลยนะ <laughs> ว้าย
เชื่อไหมถ้ากูไม่วิ่งกลับไปหามึงกูถึงบ้านแล้วนะ
ที่เป็นพวกมึงมึงเข้าหมู่บ้านทำไม
ก็หมากูอยู่ตรงนั้น
ไอ้ที่ไปเก็บให้ก็ได้หาม้ามึงอะ
ลืม
มึงก็งงเลยชื่อว่าไงบอกแล้วอย่าฆ่ามันมึงก็ยังฆ่ามันอีก
กูยิงธนูไงกูไม่คิดว่ามันจะตายเลยทีเดียว
โอ้ยเหี้ยมันฟันตั้งหลายครั้งชิบหายแล้วจะตายไปเนี่ย
กูเนี่ย
มึงไม่ตายหรอกไอ้เจี๊ยดูนี่เลือดเหลือน้อย
ซอมบี้แถวเต็มกูเลย
โอ้ยเชี่ยแค่ซอมบี้ไอ้ห่า
แถวกูเต็มเลย มีไอ้ skeleton ด้วย
เชี่ยแล้วแม่งโคตรมืดเลยอะแสงอะ ต้องเปิดนี้แหละ ไอ้เจี๊ยแม่งก็แสง โง่เท่าเดิม มาเร็วเข้าแบบนี้เข้าเร็ว อย่าตายนะขอร้องอย่าตาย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 
ดูไวไฟมึงดิเอ้ยเอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
อย่าตายอย่าตายเฮ้ยอย่าตาย ห้ามตายนะห้ามตายห้ามตายห้ามตาย
กูตายไม่เป็นไรหรอกกูเปลี่ยนชื่อได้
หัวหน้าแมปกับตีเชี่ยตายไม่ได้อะ ตายแล้วแมปมัน โดน
หรือว่าไม่หายหรือว่าไม่ได้
มันเข้ามันเข้าไม่ได้เลยมันเล่นไม่ได้
เฮ้ยไม่ตายมอสเอาวาร์ปกลับมานี่
โอ้เสียงลมเข้าคลิปแน่นอน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไม่ตายไม่ตายเออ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  ไอเชี่ยแมปไม่โหลด เออ
กลับบ้านทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยทางฝั่งนี้ฝั่งนี้
เข้าบ้านแล้วจังหวะเนี้ย
ขึ้นขึ้นได้
เว็บเดี๋ยวขอยืมอาร์มก่อนเลย
อะไรวะ
อาร์ม ไอ้เชี่ยละ อานไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย ไอ้มึงยังจะสนของเนาะ
เออเออ
กลับบ้านกลับบ้าน
กลัวกางเกงมาได้ละชิมว่ากูจะไปไงเนี่ย
เชี่ยแม่งเอ้ยอาน จะเสี่ยงเว้ยจะเสี่ยงไปเอาอานดีป่ะวะ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูบล็อกดิ
เสี่ยงไปเอาอานดีกว่า
เฮ้ยมันไม่เกี่ยว
มึงถึงแล้วยังเนี่ยไอ้เชี่ยมึงช้าจังวะ
ยังยังยังกูเอาม้าข้ามน้ำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กูถึงดินแดนที่มึงอยู่แล้วว่ะมอส ไอ้ก็เรียกป่าเลยนะ ไอ้ ไม้สีส้มอ่ะ ใครเลยมอสอีกอีกยี่สิบบล็อกอีกยี่สิบบล็อกถึงบ้านมอส
ไอ้เชี่ยประเด็นคืออานนะดิ
ยี่สิบบล็อกถึงบ้าน เอ้าเฮ้ย
ไอ้เชี่ยแล้วมันโคตรมืดเลยเว้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
ไปหาหาหา
ได้อานยังเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้เว็บเป็นพวกมึงคนเดียวเลยหาทางกลับบ้านไม่เจอ
อ๋อ
จะหาทางกลับ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยหาทางกลับบ้านไม่เจอพวกมึงอะไอ้ห่า
ชิปละมอส อ๋อเล่นดิ
ชิบหายละเดี๋ยวมันก็ไปโน่นอีก เออ จะจบแล้วแบบนี้แหละ เอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ย ขนมปัง ไม่ใช่ตรงนี้ เฮ้ย อานหาย โอ้ ยอด ผมเงียบดิ โอเคเราก็ได้เจอบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาแสงมา เจอเฉยเลยไอ้เวฟ บอกแล้วพี่มันโหดเกินไป
เร็วมาเร็ว
ไปรอบนี้แม่งไม่ได้เชียร์อะไรเลยอานก็หาย
เฮ้ยม้ากูหายไปเนี่ยมึงทีพีกูมาเนี่ย
หายดีครับรออะไรอ่ะ
เอ้า
เรียบร้อย
เดี๋ยวพิกัดลบเฮ้ยไอ้มอส
เสียม้าไปคนละตัว ฮะ
ตามกูมาตามกูมา
อะไรมึง
กูพาไปเอาม้ากู
อะไรวะ
อีกไม่ไกลแค่ลบห้าร้อยตรงเนี้ย
ไอเวฟ
เกือบตก
ไอเวฟ
ทางกูรู้กูเห็นอยู่
ยี่หรือล่วงแล้วเว้ย มันไม่เอาซะม้ามึงอะ
ลบห้าร้อยใกล้ๆนี้เนี่ยภูเขาลูกนี้มั้งเนี่ย ลบห้าร้อย
เชี่ย ไปรอบนี้ไม่ได้เชี่ยอะไรเลยเสียม้าหนึ่งตัวเสียทั้งอาน
เออใช่
และอานก็ไม่มีเอ้ยอานเหลืออันนึงว่ะอยู่แล้วพี่อานเยอะ
ไม่ใช่ ใช่ไหมเนี่ยเฮีย
อย่าอย่ากลับไป มันไม่ใช่จุดม้ามึงรู้ไหมมันเป็นจุดเกิด
ใช่เหรอ
เออ
จุดเกิดคือ
จุดลบน่ะไอ้ลบน่ะมันคือจุดเกิดเราเว้ย ไม่รู้ดิสันนิษฐานเอาแต่มันไม่ใช่หรอก มันไม่ใช่จุดเดียวที่เรานะ
มันไม่ใช่พิกัดจริงๆนะเว้ย
แล้วมันคืออะไร
ก็ก็ไม่รู้แต่มันไม่ใช่พิกัด
มาดิเวฟบ้ามาลงเหมืองอะ
เอาทีพีไปดิมันเกียดวิ่งกลับว่ะ
โอ้ยหา ไอ้เชี่ยไปอย่างน้อยพี่ก็อย่างน้อยก็ยังเหลืออานอันหนึ่งเหรอวะ
กูได้กางเกงมาใส่ด้วย
หาอานไม่เจอไอ้เชี่ยแม่งเสียอานเลยอันหนึ่ง ทำกล่องที่สองแล้วเว้ย
อานกูหายอ่ะ
ดีแล้วไอ้เชี่ยแล้วมึง
กูมีหน้าไม้วะ
แล้วมึงเหลือไหมนะอานนะ
เนี่ย
โง่ไอ้เชี่ยเจออันเดียว
ทำไมอ่ะ
ไปปะลงเหมืองกัน
เดี๋ยว นี่กูได้นี้มาเว้ย แปะแม่งเลย นี่ เดี๋ยวของไว้ เผามันหลังก่อน
เดี๋ยวตัวครับ เอากล่องไปวางข้างล่างอันนึง
กูกูได้ละครังมา
เอากล่องไปวางข้างล่างอันนึงเฮ้ยคิดว่าแหวนหาย อะไรอ่ะไอ้เชี่ยมารอบนี้เชี่ยไม่ได้หาเหวเลย มีนี้เปล่าเนี่ยนะวะ วางตรงไหนเนี่ยวางได้ไหม เฮ้ยมึงมึงเผาอะไรไว้อะไอ้เชี่ยเผาอาหาร มันจะเผาอาหารได้เร็วขึ้น
รู้แล้วรู้แล้ว
ไปเอาเพชรก่อนเพชรอยู่ข้างล่าง
กี่เม็ด
หกเม็ดมั้ง
หกเลยเหรอ
เออใช่หกเม็ดใช่หกเม็ด
ขอขอขอสามเม็ดได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยขอสองเม็ดได้ไหม
เฮ้ยมีอะไรแลกว่ามีอะไรแลกว่าเหล็กชุดหนึ่งอะเหล็กชุดหนึ่งอะ
อยากได้ไหม พ่อไงเหี้ย
หามาดิหามาเหล็กสองชุดเดี๋ยวไปหามาดิหามาเนี่ยลงในเหมืองพอดีเนี่ยมึงหามาดิ ชิ้นนิดเดียวเองไงฮะ
ไอ้เหี้ย
โอ้นิดเดียวไอ้เด็กชุดเดียวไม่มีปัญญาหามึงเล่นอะไรครับกี่ปีแล้วเหล็กชุดเดียวไม่มีปัญญาหา
ถ่านถ่านสามสิบสองชุดได้ไหมไอ้สามสิบสองเม็ดได้ไหม
โอ้ยเหี้ยถ่านมีเยอะแล้ว
โอ้ยเหี้ยดูเอาไอ้เหี้ย
รกบ้าน เนี่ยมึงดูเนี่ยไอ้มันโคตรเยอะมึงดูเจ้ามัน
ขอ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 สองเม็ดสองเม็ด
อ่ะสั่งไม่เจอ
สองเม็ด เออเร็ว
ฮะเอาแลกเหล็กไง
เร็วเร็วสองเม็ด ไอ้เหี้ยหมอไอ้สัตว์
เหี้ยก็เอาดิ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะเหล็กสองชุด
พ่อเหล็กสองชุด
เอ้ยชุดเดียวพออ่ะชุดเดียวอ่ะ
เหล็กยี่สิบอันใช่ไหม
เฮ้ยยี่ยี่สิบอันนี่ยังมันน้อยเกิน เออมึงหามาดิ
ยี่สิบสามอันนะ
เจ้าของมันเป็นราคาดีเยี่ยมมึงก็ไปหามาดิ เออ หามาเลยน้องเยี่ยมเอานิดเดียวพอแล้ว
เหล็กส สสามสิบสองนะสามสิบสอง
นะเหล็กทั้งตัวมึงมีอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสาม
ไม่คุณมาดิคุณมา
สามสิบสองนะไอ้สัตว์
ไอ้ชุดหนึ่งนี่
มันเหี้ยอะไร
ชุดหนึ่งดิเจ้าไม่ปัญญาหา
เชี่ยมีเหมืองไหมแถวเนี้ย
มีแถวนั้นแหละมึงก็ไปลงเหมืองที่มึงเคยไปดิ
เหมืองไหนวะ
โอ้ยโง่ก็มึง
อ๋อเจอแล้วเออจำได้แล้ว ถ้าเหมืองก็เหมืองตันนะเว้ย
มึงก็มาลงข้างล่างดิแล้วมึงก็ขุดหาเอา
เหมืองมึงอยู่ตรงไหน
ฮะก็เหมืองที่มึงทำทางลงไว้ไง
ที่ทำทางลง
ไอ้โง่ที่ลง part ที่แล้วอะ
เฮ้ยกูเจอเสาอะไรไม่รู้ว่ะ
ไหนอ๋อไอ้เสาเหมืองเดี๋ยวมีเหมืองอยู่มึงลงไปลงตรงนั้นก็ได้
อืมสำรวจหมดยัง
ยัง
มาแล้วจ้า
ทำพอส
อ๋อ เอ้ย
ดูดิเนี่ยฐานข้างล่างก็มี ตึงเยอะแล้วข้างบนอีกไอ้เชี่ยมันเยอะโอ้ฐานแม่งหาง่ายไอ้เชี่ยมันขุดหามันไม่จำเป็นหรอกเว้ยแต่เหล็กมันจำเป็นดูดิเหล็กแม่งโคตรขาดแคลนอ่ะ เออ คลิปนี้เราก็นะยี่สิบสามทีแล้ว ไปครับ เกือบตายแล้วนะไอ้เชี่ยแม่งเฉียดตายแล้วต้นเกมอ่ะ เกือบโดน
โง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยนั้น พวกมึงไงไอ้ห่าไปเข้าหมู่บ้านทำไมไอ้เชี่ย
ไม่เกี่ยวมึงโง่เองไอ้เหี้ยมึงมึงมึงมีทักษะการต่อสู้ไง
อย่างน้อยเราก็ อย่างน้อยเราก็เสียอันไปคนละอัน
ไม่มีทักษะการต่อสู้
เนี่ยเจฐานกันเนี่ยเจฐานเจจะตายลกบ้าน
ไม่ทัน
ได้ตายแล้วมึงก็ไอ้ห่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เราจะเล่นไปแบบเรื่อยๆแบบถ้าเราตายถึงจะปิดซีรีส์นี้
ไม่มีใครถามเลย บ้าอยู่ก็พูด
เออ เออ